ลุงพลก่อนคุณผู้ชมครับ ลุงพลเนี่ยนับเฉพาะคดีการเสียชีวิตของชมพู่นะครับ ตอนนี้โดนไปแล้วสี่คดีแต่ยังไม่ได้สั่งฟ้องนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กันตลอดทุกคลิป และมีให้เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรามาตลอดนะคะ เรารู้ว่า เอฟ ซี ของเราเนี่ยตามดูทุกช่อง เนื้อข่าวสาระบางครั้งมันก็ คล้ายๆกันนะคะ เพราะเราร่วมกันทำงานค่ะ แล้วเราก็กระจายไปตามช่องต่างๆ เพื่อจะให้สู่ท่านผู้ชมได้ในวงกว้างนะคะ ก่อนจะมาติดตามรับชมเสียงของคุณยุคนนะคะ ซึ่งเป็นนักวิเคราะห์ข่าวมือฉมังท่านหนึ่งค่ะ น่าจะอันดับต้นๆรองจากคุณสนธิเลยทีเดียวนะคะ ท่านชี้ถึงความ บังเอิญนะคะในการทำคดีของลุงพลและป้าแตนนะคะ คือคดีของการเสียชีวิตเริ่มต้นมาจากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะ แต่ว่าการวิเคราะห์ข่าวหรือการเจาะประเด็นของการ ทำคดีหรือส่งคดีหรือเรียก ลุงพลป้าแตนเนี่ยมันมีความบังเอิญที่เหมือนจะตั้งใจยังไงก็ไม่ทราบค่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ลองมาฟังเสียงคุณยุคนดีกว่าค่ะว่าท่านวิเคราะห์ว่าอย่างไร ขอเชิญรับชมรับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราด้วยนะคะ แล้วเราชมกันเลยค่ะ
ข้อกล่าวหาคุณผู้ชมครับ อาทิตย์ที่แล้วแกก็เพิ่งโดน พอมาถึงอาทิตย์นี้ก็เป็นคิวของภรรยา เรามีกราฟิกให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะเอาในส่วนของ ลุงพลก่อนคุณผู้ชมครับ ลุงพลเนี่ยนับเฉพาะคดีการเสียชีวิตของชมพู่นะครับ ตอนนี้โดนไปแล้วสี่คดีแต่ยังไม่ได้สั่งฟ้องนะ เพราะว่าพนักงานอัยการก็นี่ไงเพิ่งเพิ่มข้อหาเข้าไป แล้วก็เพิ่มผู้ต้องหาก็คือป้าแตนเข้าไปตอนแรกเนี่ย โดนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร สองทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นเสียจากตนโดยการที่จะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็สามกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็จะเป็นข้อหาเดียวกับป้าแตนนะฮะคุณผู้ชมครับ และข้อหาที่สี่เพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา คุณผู้ชมมาดูกราฟิกอันนี้ อันนี้น่าสนใจมาก คือมันก็อดคิดไม่ได้ ทำไมผมพูดแบบนี้คุณผู้ชมครับ ชมพู่เนี่ยถูกพบศพสิบสี่พฤษภาคมหกสามนะครับ ปีที่แล้วนะครับหกสาม ปีที่แล้วหกสามมาดูกราฟิกตัวนี้ยืนยัน ย้ำนะ สิบสี่พฤษภาคมหกสาม อยู่ๆพนักงานสอบสวนมาออกหมายจับขอศาลออกหมายจับ นายลุงพลเนี่ย วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสี่ หมายความว่า เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วปีหนึ่ง ถึงมาออกหมายจับ และวันที่ออกหมายจับลุงพลซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อ สามสี่ เดือนก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ วันนั้นเกิดการอภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณในวาระแรกที่สภา ซึ่งรัฐบาลกำลังถูกถล่มหนักเลย ว่าจะเอางบประมาณไปจัดซื้อยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพอีกหรือไม่ ในช่วงโควิด ข่าวเนี่ยหนักมากหนักมากอยู่ๆตาลุงพลโดนออกหมายจับวันนั้นเลย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นมีเวลาเป็นปีคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ คนมันก็อดคิดไม่ได้ หลังจากนั้นคดีก็ค่อยๆเงียบไปละเข้าสู่กระบวนการ ปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้ว ยี่สิบหกสิงหาคม อัยการก็ประสานไปยังพนักงานสอบสวนให้แจ้งข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนากับลุงพลเพิ่มขึ้นมาอีก จากมิถุนากว่าจะมาแจ้งอีกข้อหาหนึ่งเนี่ยนะครับ ผ่านไปแล้วเนี่ยสองเดือนกว่าเกือบสามเดือน แล้วเป็นวันเดียว ที่อยู่ในช่วงของเหตุการณ์คดีผู้กำกับโจ้ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังถูกถล่มกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักเลย และล่าสุดก็ถึงคิวของป้าแตน มีข่าวว่าพนักงานอัยการเตรียมที่จะให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม วันที่สองกันยายนซึ่งตรงกับวันที่กำลังมีศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาพอดีพอดี
ค่ะท่านผู้ชมได้ฟังคลิปชัดๆของคุณยุคนจากรายการคุณยุคนชนข่าวแล้วนะคะต้องขอขอบคุณรายการคุณยุคนชนข่าวมากๆนะคะที่นำเสนอข้อความวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ